สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งจากสมัยพุทธกาลนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องการฉันภัตตาหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าจริงๆแล้ว พระองค์ทรงปฏิบัติยังไง มีหลักการอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วเรื่องราวเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนเนี่ย จะให้มุมมองอะไรกับพวกเราในยุคปัจจุบันได้บ้างครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เราจะมาพิจารณากันจากหลักฐานที่มีอยู่ทั้งในเอ่อพระไตรปิฎกอรรถกถา แล้วก็รวมถึงงานศึกษาต่างๆ ด้วยนะคะ เพื่อทำความเข้าใจแนวปฏิบัติ เหตุผล ประโยชน์ แล้วก็ข้อกำหนดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียวของพระพุทธองค์แล้วก็พระสงฆ์ในสมัยนั้น แล้วก็ลองมองดูว่าแก่นสารสำคัญจากเรื่องนี้ จะสะท้อนหรือให้แง่คิดอะไรกับวิถีชีวิตของเราในปัจจุบันได้บ้างค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นคำถามแรกที่หลายคนอาจจะสงสัยเลยก็คือ สรุปแล้วในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านทรงฉันภัตตาหารวันละกี่มื้อกันแน่ครับ
ค่ะ จากหลักฐานที่ปรากฏในพระสูตรหลายแห่งนะคะ เช่น กีฏาคิริสูตรเอ่อกกจูปมสูตร หรือภัททาลิสูตร มีข้อความที่ระบุค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่า พระพุทธองค์ทรงฉันภัตตาหารหนึ่งเดียว หรือที่เรียกว่าเอกาภัตนะคะ
เอกาภัต
ใช่ค่ะ คือฉันเพียงครั้งเดียวก่อนเวลาเที่ยงวันเท่านั้น ดังที่ตรัสไว้ในภัททาลิสูตรว่า เราฉันอาหารในเวลาก่อนภัตครั้งเดียว หรือในส่วนของจุลศีลที่พูดถึงข้อปฏิบัติของภิกษุ ก็ระบุว่า เธอฉันหนึ่งเดียว เว้นการฉันในราตรี งดจากการฉันในเวลาวิกาล
อ๋อ เวลาวิกาล
ค่ะ ซึ่งเวลาวิกาลก็คือตั้งแต่หลังเที่ยงวันไปจนถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ค่ะ
ชัดเจนเลยนะครับว่าฉันหนึ่งเดียว แล้วอาหารที่พระองค์เสวย หรือที่เรียกว่าข้าวในสมัยนั้นนี่ พอจะทราบไหมครับว่าเป็นแบบไหนเหมือนข้าวที่เรากินกันทุกวันนี้หรือเปล่าครับ
อืม ประเด็นเรื่องชนิดของข้าวนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะในคัมภีร์มักจะกล่าวถึงธัญพืชด้วยคำว่า สาลี ยาวะ โคทุม
ครับ
ทำให้มีการตีความกันไปต่างๆ นานาเลยค่ะ นักวิชาการบางท่านก็สันนิษฐานว่าโยวะเนี่ยอาจจะหมายถึงข้าวบาเล่ ส่วนโคทุมก็คือข้าวสาลี ซึ่งเป็นธัญพืชหลักของชาวอารยันในอินเดียตอนบน อืม ซึ่งต่างจากข้าวแบบไรซ์ที่เป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ที่น่าจะเป็นอาหารหลักของชาวทราวิดทางใต้มากกว่าค่ะ
อ๋อ แสดงว่าอาจจะไม่ใช่ข้าวแบบที่เราคุ้นเคยกันเป็นหลักก็ได้
มีความเป็นไปได้ค่ะ ส่วนคำว่าสาลีนี่ก็เอ่ออาจจะหมายถึงข้าวสาลี หรือบางทีอาจจะเป็นข้าวพันธุ์ดีชนิดอื่น หรือแม้กระทั่งข้าวโพด อย่างที่ทางภาคเหนือเรายังเรียกข้าวโพดว่าข้าวสาลีอยู่ก็มี
ใช่ครับครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ แต่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมอาหารที่แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคของอินเดียสมัยนั้นค่ะ
ครับ เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจมากเลยครับ ทำให้เห็นภาพชีวิตในยุคนั้นชัดขึ้นเลย ทีนี้คำถามสำคัญคือทำไมพระพุทธองค์จึงทรงเลือกปฏิบัติแบบนี้ แล้วก็ทรงบัญญัติให้พระสงฆ์ฉันมื้อเดียวด้วยล่ะครับ มีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังแนวปฏิบัตินี้ครับ
อืม มีเหตุผลสำคัญหลายประการประกอบกันเลยค่ะ ประการแรกเลยนะคะ ก็มาจากประสบการณ์ตรง แล้วก็พระปัญญาหยั่งรู้ของพระองค์เอง ดังที่ตรัสไว้ในหลายพระสูตร เช่น กีฏาคิริสูตร และกกจูปมสูตรว่า การฉันมื้อเดียวเนี่ยทำให้มีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง กระปี้กระเป๋า มีกำลังและอยู่สำราญ
อือหือ
หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ มีความลำบากกายน้อย มีความเบากาย มีกำลังและอยู่อย่างผาสุกค่ะ
อย่างนั้นก็คือเหตุผลด้านสุขภาพเป็นปัจจัยสำคัญอันดับแรก ๆ เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่าสนใจที่ว่าเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ เป็นประโยชน์ด้านสุขภาพที่ชัดเจนมาก ซึ่งก็น่าทึ่งนะคะว่าสอดคล้องกับความรู้ด้านสุขภาพสมัยใหม่ด้วย เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในประเด็นนี้ค่ะ นอกเหนือจากเหตุผลด้านสุขภาพแล้วนะคะ ยังมีเหตุผลในเชิงการวางระเบียบวินัย หรือสิกขาบทสำหรับหมู่สงฆ์ด้วยค่ะ
ครับ
เป็นการฝึกฝนให้ภิกษุรู้จักประมาณในการบริโภค มีความมักน้อย สันโดษค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนตนเองสำหรับพระภิกษุ
ถูกต้องค่ะ มีเรื่องราวประกอบในพระไตรปิฎกที่แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงค่อยๆ บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะคะ เช่น เรื่องของพระอุทายีที่ตอนแรกท่านออกบิณฑบาตในเวลาค่ำคืนทำให้ชาวบ้านตื่นตกใจ
อือหือ
หรือเรื่องท่านพระภัททาลี ที่ตอนแรกรู้สึกว่าการฉันมื้อเดียวเนี่ย มันเป็นเรื่องลำบากทำไม่ได้ แต่พอพระพุทธเจ้าทรงตักเตือนแล้วก็ชี้แจงเหตุผล ท่านก็ได้สำนึกแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตาม
ครับ
จนในที่สุดก็สามารถทำได้แล้วก็บรรลุธรรมในเวลาต่อมา แสดงให้เห็นว่าเป็นการฝึกฝนที่ต้องใช้ความตั้งใจแล้วก็ความเพียรค่ะ
นอกจากเรื่องสุขภาพส่วนตัวแล้วก็วินัยสำหรับหมู่สงฆ์แล้ว มีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ยังมีเหตุผลในเชิงสังคมด้วย คือเพื่อไม่ให้การรบกวนชาวบ้านด้วยการไปบิณฑบาตในเวลาที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะในเวลากลางคืน
ครับผม
และเหตุผลที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของการเอื้อเฟื้อต่อการปฏิบัติธรรมค่ะ การฉันมื้อเดียวช่วยลดความหนักท้อง ความง่วงเหงาหาวนอนทำให้มีเวลา มีกำลัง แล้วก็มีสติที่แจ่มใส พร้อมสำหรับการเจริญสมาธิภาวนา การพิจารณาธรรมะได้ดียิ่งขึ้น
อืม
นอกจากนี้ยังเป็นการฝังขัดเกลากิเลสโดยตรงเลย คือความอยากในรสชาติอาหาร หรือตัณหานะคะทำให้ไม่มัวพะวงอยู่กับเรื่องปากท้องจนเกินไปค่ะ
ฟังดูแล้วการฉันมื้อเดียวมีเหตุผลรองรับที่ลึกซึ้งหลายด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งกายวาจาใจแล้วก็สังคมเลยทีเดียว ทีนี้เรามาลงรายละเอียดเรื่องประโยชน์ที่ได้รับกันบ้างดีกว่าครับ นอกจากเหตุผลที่กล่าวมาแล้วประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนของการฉันมื้อเดียวมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็เป็นรูปธรรมมากก็คือด้านสุขภาพกายค่ะ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย คือทำให้เจ็บป่วยน้อยลง ร่างกายเบาสบาย ไม่รู้สึกอึดอัด มีกำลังวังชา
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะคะว่า แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักการแล้วก็งานวิจัยด้านสุขภาพในยุคปัจจุบันอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ
หมายถึงแนวคิดอย่าง intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ ที่กำลังนิยมกันอยู่ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ หลักการของ ไอ เอฟ ก็คือการจำกัดช่วงเวลาในการกินอาหาร ให้มีช่วงที่ร่างกายได้อดอาหารบ้าง ซึ่งงานวิจัยจำนวนมากก็พบว่ามีประโยชน์มหาศาลเลย ทั้งช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดไขมันสะสม ลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น เบาหวานชนิดที่ สอง โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง
อืมฮึ
หรือแม้กระทั่งมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิด แล้วก็อาจช่วยชะลอวัยได้ด้วยค่ะ
เหมือนกับที่เคยได้ยินงานของดรโยชิโนริ นากุโมะที่บอกว่ายิ่งปล่อยให้ท้องหิวบ้าง ร่างกายจะยิ่งซ่อมแซมตัวเองได้ดี หรือแนวทางของหมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน ที่เน้นการปรับสมดุลร่างกายด้วยการกินอาหารที่เหมาะสม ลดจำนวนมื้อลง ก็พูดถึงประโยชน์คล้ายๆกันนี้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แนวคิดเหล่านี้ชี้ว่าการเว้นช่วงให้ร่างกายได้พักจากการย่อยอาหาร จะกระตุ้นกระบวนการที่เรียกว่าออโทฟาจีหรือการกลืนกินเซลล์ที่เสื่อมสภาพของร่างกาย ช่วยกำจัดของเสีย แล้วก็ทำให้ระบบต่างๆทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
ซึ่งก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วก็ปฏิบัติมาแล้วเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนนั่นเองค่ะ ชี้ให้เห็นพระปรีชาญาณที่มองการไกลจริงๆ
น่าทึ่งมากครับที่ภูมิปัญญาโบราณสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ขนาดนี้ และในด้านประโยชน์ต่อจิตใจล่ะครับ การฉันมื้อเดียวส่งผลดีต่อการฝึกฝนจิตใจอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์โดยตรงแล้วก็สำคัญมากค่ะ การจำกัดมื้ออาหารเป็นการฝึกฝนจิตใจในหลาย ๆ ด้านเลย อย่างแรกคือช่วยลดความฟุ้งซ่านที่เกิดจากความอยากในรสชาติอาหาร พอเราไม่ต้องคิดเรื่องกินบ่อยๆ จิตก็สงบลงได้ง่ายขึ้น
อืม
ลดความง่วงซึมหลังทานอาหาร ทำให้มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น มีเวลาและพละกำลังมากขึ้นสำหรับใช้ในการปฏิบัติธรรม เช่น เดินจงกรม นั่งสมาธิ หรือศึกษาพระธรรมค่ะ
เหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ทั้งทางกายและทางใจ เพื่อให้การปฏิบัติธรรมราบรื่นขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นการฝึกวินัย ความอดทน การควบคุมตนเอง ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญมากในการพัฒนาจิตวิญญาณ ลองนึกถึงท่านพระภัททาลีที่กล่าวถึงไปตอนต้นนะคะ ท่านต้องเอาชนะความเคยชินและความรู้สึกไม่สะดวกสบายของตัวเองอย่างมาก
ครับ
แต่เมื่อทำได้ นอกจากจะปฏิบัติตามพระวินัยแล้ว ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ท่านบรรลุธรรมในที่สุดด้วย การจัดการกับความอยากพื้นฐานอย่างเรื่องอาหารได้ ก็เป็นการสร้างกำลังใจในการต่อสู้กับกิเลสที่ละเอียดขึ้นไปอีกค่ะ
อ๋อ การจัดการความต้องการพื้นฐานเพื่อฝึกฝนจิตใจนี่เอง ที่น่าจะเชื่อมโยงไปถึงหลักธรรมสำคัญอย่างเรื่องอาหารสี่ที่เคยเกริ่นไว้ใช่ไหมครับ อยากให้ช่วยอธิบายหลักธรรมนี้เพิ่มเติมหน่อยครับว่า คืออะไรแล้วเกี่ยวกับการฉันมื้อเดียวอย่างไร
ค่ะ การเข้าใจเรื่องอาหารสี่หรือจตุราหารเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพรวม แล้วก็เข้าใจความหมายของการจัดการเรื่องอาหารการกินในทางพุทธศาสนาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ คำว่าอาหารในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งที่กินทางปากเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงปัจจัยหล่อเลี้ยง หรือสิ่งที่ค้ำจุนชีวิตและจิตใจให้ดำรงอยู่และเป็นไป ซึ่งมีอยู่สี่ประเภทคือ หนึ่ง. กวลีการาหาร อ่านว่ากะวะลิงการาหาร คืออาหาร คือคำข้าว หรืออาหารหยาบที่เรากินเข้าไปทางปากนี่แหละค่ะ พระพุทธเจ้าทรงให้กำหนดรู้ว่าเราบริโภคอาหารนี้เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้มีชีวิตอยู่ปฏิบัติธรรมต่อไปได้ ไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนาน หรือสนองความอยากในรสชาติ
อืม
เปรียบเหมือนพ่อแม่ที่ต้องจำใจกินเนื้อลูกในไส้เพื่อข้ามทางกันดารที่หิวโหย การเข้าใจแบบนี้จะช่วยให้เราเท่าทันกามคุณห้า รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่มากับอาหารค่ะ
เป็นอุปมาที่กระตุ้นให้คิดตามมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ สอง. ภาษาหาร คืออาหาร คือผัสสะ หรือการกระทบกันของอายตนะภายใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ กับอายตนะภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ การกระทบกันนี้เป็นเหมือนอาหารที่ป้อนเข้ามา แล้วก่อให้เกิดเวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆขึ้นมา
ครับ
พระองค์ทรงเปรียบเหมือนวัวที่ถูกถลกหนังออกหมด ไม่ว่าจะไปที่ไหน ถูกอะไรสัมผัสก็มีแต่ความเจ็บปวดแสบร้อน การกำหนดรู้ภาษาหารจะช่วยให้เราเห็นว่า เวทนาทั้งหลายที่เกิดจากการกระทบนั้น ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสก็เป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ สาม. มโนสัญเจตนาหาร คืออาหารคือความจงใจ หรือเจตนา นั่นเอง ความตั้งใจ ความคิดที่จะทำนั่นทำนี่ เป็นอาหารที่ปรุงแต่งให้เกิดกรรม ทั้งทางกายวาจาและใจ ซึ่งจะนำไปสู่ผลคือวิบาก และการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ
อืม
อาองเปรียบเหมือนการถูกฉุดคร่าให้ลงไปในหลุมถ่านเพลิงอันร้อนแรง คนที่รักชีวิตย่อมต้องดิ้นรนหนี การกำหนดรู้มโนสัญเจตนาหาร จะช่วยให้เราเท่าทันต้นตอของเจตนาคือตัณหา สาม อย่าง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ไม่ให้มันฉุดคร่าเราไปค่ะ สี่. วิญญาณอาหาร คือ อาหารคือวิญญาณหรือความรู้แจ้งอารมณ์ผ่านทางทวารทั้งหก วิญญาณนี้เป็นอาหารหรือเป็นปัจจัยสำคัญให้เกิดนามรูป คือกายและใจของเราขึ้นมา ดำรงอยู่สืบต่อไป
ครับ
พระองค์เปรียบเหมือนนักโทษที่ถูกลงโทษด้วยการถูกแทงด้วยหอกวันละสามร้อยเล่ม ทุกเช้าเที่ยงเย็น แต่ก็ยังไม่ตาย คือยังคงมีการรับรู้อยู่ร่ำไป การกำหนดรู้วิญญาณอาหาร จะช่วยให้เราเข้าใจสภาวะความเป็นจริงของนามรูป ว่าเป็นเพียงกระบวนการของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงค่ะ
ลึกซึ้งมากครับ แล้วทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับการฉันมื้อเดียวอย่างไรครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ การปฏิบัติเรื่องการฉันมื้อเดียว คือการฝึกจัดการกับโกบลีการาหาร ซึ่งเป็นอาหารประเภทที่หยาบที่สุด แล้วก็เห็นได้ชัดเจนที่สุด
ครับ
เมื่อเราสามารถฝึกฝนให้มีสติ รู้เท่าทัน แล้วก็ควบคุมความอยากในอาหารทางกายได้ดีขึ้น ก็เหมือนเราได้สร้างพื้นฐานแล้วก็กำลังใจที่ดีค่ะ มันจะส่งผลให้เรามีสติปัญญา และความสามารถที่จะไปรู้เท่าทันอาหารที่ละเอียดกว่าอีกสามชนิด คือผัสสะ เวทนา เจตนา ตัณหา และวิญญาณได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
เหมือนกับว่าพอเราควบคุมความอยากระดับพื้นฐานได้แล้ว การจะไปรับมือกับความอยากหรือกิเลสที่ซับซ้อนกว่าในระดับจิตใจ ก็จะทำได้ดีขึ้น ไม่ถูกเหมือนครอบงำได้ง่ายเหมือนเดิม การปฏิบัติเรื่องอาหารกาย จึงเป็นเหมือนประตูบานแรก หรือเป็นบันไดขั้นต้นที่สำคัญยิ่งในการทำความเข้าใจ และจัดการกับอาหารใจเพื่อความพ้นทุกข์ค่ะ
เป็นการฝึกจากเรื่องใกล้ตัวที่หยาบที่สุด เพื่อไปสู่การเข้าใจสิ่งที่ละเอียดอ่อนภายในจิตใจเราเอง เข้าใจแล้วครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องข้อกำหนดนิดนึงนะครับ ในเมื่อฉันได้มื้อเดียวก่อนเที่ยง แล้วถ้าเกิดหิวในเวลาอื่น หรือมีอาการป่วยไข้ขึ้นมา เพราะวินัยมีข้อยืดหยุ่น หรือสิ่งที่อนุญาตให้ฉันเพิ่มเติมได้ไหมครับ
มีค่ะ พระพุทธองค์ทรงเข้าใจถึงความจำเป็นทางร่างกายแล้วก็สุขภาพของภิกษุนะคะ ท่านจึงได้วางข้อกำหนดเกี่ยวกับสิ่งที่บริโภคได้ตามกาลเวลาไว้ เรียกว่ากาลิก ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง. ยาวกาลิก คือของที่บริโภคได้ชั่วคราว หรือตามกาลเวลาที่จำกัด คือตั้งแต่รุ่งเช้าจนถึงเที่ยงวันเท่านั้น อันนี้ก็คือภัตตาหารมื้อหลักที่กล่าวไปแล้ว เช่น ข้าว ปลา เนื้อ ผลไม้ ขนมต่างๆ หรือเรียกรวมๆว่า โภชนะ ห้า อย่างค่ะ
ครับ
สอง. ยามกาลิก คือของที่รับประเคนแล้วบริโภคได้ภายในกำหนด หนึ่ง วันกับ หนึ่ง คืน หรือ หนึ่ง ยาม ตั้งแต่รับมาจนถึงรุ่งเช้าวันใหม่ สิ่งนี้ที่สำคัญคือน้ำปานะหรือน้ำผลไม้ค่ะ
น้ำปานะ
สาม. สัตตาหกาลิก คือของที่เก็บไว้บริโภคได้ภายใน เจ็ด วัน ได้แก่เภสัชชา คือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง และน้ำอ้อย ซึ่งใช้เป็นทั้งยาและอาหารเสริมกำลังได้ในกรณีจำเป็นค่ะ สี่ ยาวชีวิก คือของที่เก็บไว้บริโภคได้ตลอดชีวิต ไม่จำกัดกาลเวลา ส่วนใหญ่หมายถึงยารักษาโรคต่างๆ หรือสมุนไพรที่ใช้เพื่อบรรเทาอาการอาพาธ
น่าสนใจตรงน้ำปานะที่เป็นยามะกาลิกนะครับ อยากให้ขยายความตรงนี้หน่อยครับว่า คืออะไรและมีข้อกำหนดอย่างไรบ้าง
ค่ะ น้ำปานะ คือน้ำผลไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุดื่มได้ในเวลาวิกาล คือหลังเที่ยงวันไปจนถึงรุ่งเช้า เพื่อบรรเทาความกระหาย ความอ่อนเพลีย หรือดับความร้อนในร่างกายนะคะ ไม่ใช่เพื่อความอร็ดอร่อย หรือมุ่งสนองความอยากในรสชาติ
ครับ
มี แปด ชนิดหลักที่ทรงอนุญาตไว้ชัดเจน เรียกว่าอัฐบาล เช่น น้ำมะม่วง น้ำชมพู่ หรือน้ำว้า น้ำกล้วยทั้งมีเมล็ดและไม่มีเมล็ด น้ำมะทรางแต่ต้องเจือน้ำก่อน น้ำจันทร์หรือน้ำองุ่น น้ำเง่าบัว และน้ำมะปรางหรือลิ้นจี่ค่ะ
นอกจาก แปด อย่างหลักนี้แล้ว มีน้ำอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ทรงอนุญาตน้ำที่คั้นจากผลไม้ชนิดอื่นๆโดยทั่วไป แต่ยกเว้นน้ำต้มเมล็ดข้าวเปลือก รวมถึงน้ำจากใบไม้ต่างๆ ยกเว้นน้ำผักดอง น้ำจากดอกไม้ยกเว้นดอกมะทราง แล้วก็น้ำอ้อยสดก็ดื่มได้ค่ะ
อ๋อครับ
มีข้อกำหนดเพิ่มเติมที่สำคัญคือ ควรเป็นน้ำผลไม้สดที่คั้นในวันนั้น ไม่ได้ผ่านการต้มหรือปรุงด้วยความร้อน และถ้าจะฉันในเวลาวิกาลหลังเที่ยง ควรให้ผู้ที่ไม่ใช่ภิกษุ เช่นสามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ประเคนถวายค่ะ
เข้าใจหลักการและข้อกำหนดของน้ำปานะแล้วครับ แล้วเภสัชห้าที่เป็นสัตตาหกาลิก เก็บไว้ได้ เจ็ด วันนี่แหละครับ มีทั้งเนย น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ฟังดูให้พลังงานได้ดีทีเดียว นอกจากใช้เป็นยาแล้ว ถือเป็นอาหารด้วยไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ เภสัชห้า เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อยเนี่ย มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อใช้เป็นยาบำรุงกำลัง หรือใช้ในกรณีที่ภิกษุอาพาธ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน ด้วยลักษณะของมันที่ให้พลังงานแล้วก็มีรสชาติดี ในพระวินัยบางแห่งก็จัดว่าเป็นโภชนะอันประณีตด้วยค่ะ
อืม โภชนะอันประณีต
ใช่ค่ะ ซึ่งตามปกติแล้วภิกษุที่ไม่เจ็บป่วย ไม่ควรไปเอ่ยปากขอโภชนะอันประณีตเหล่านี้จากชาวบ้านเพื่อตนเอง ถือเป็นการไม่สมควร แต่เมื่ออาพาธหรือมีความจำเป็นทางร่างกายจริงๆ ก็ทรงอนุญาตให้รับและฉันได้ตามความเหมาะสมภายในกำหนด เจ็ด วันค่ะ
ครับผมมีอีกประเด็นหนึ่งที่มักเป็นที่ถกเถียงกันครับ คือเรื่องการฉันเนื้อสัตว์ ในสมัยนั้นภิกษุฉันเนื้อสัตว์ได้หรือไม่ครับ
ค่ะ ในมุมมองของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ตามหลักฐานในพระไตรปิฎกนะคะ พระพุทธเจ้าได้ทรงห้ามภิกษุฉันเนื้อสัตว์โดยสิ้นเชิง แต่ทรงวางหลักเกณฑ์ไว้ว่า เนื้อที่ภิกษุฉันได้นั้นต้องบริสุทธิ์โดยส่วนสาม หรือที่เรียกว่าติโกติปริสุทธิ์ค่ะ
ติโกติปริสุทธิ์ บริสุทธิ์โดยส่วนสามหมายความว่าอย่างไรครับ
หมายความว่าภิกษุนั้น หนึ่ง ไม่ได้เห็นด้วยตาตนเองว่าเขากำลังฆ่าสัตว์นั้นเพื่อนำมาถวาย สอง ไม่ได้ยินมาว่าเขาเจาะจงฆ่าสัตว์นั้นเพื่อตน และ สาม ไม่มีข้อสงสัยหรือไม่ได้รังเกียจในใจว่าเนื้อนี้น่าจะมาจากการที่เขาเจาะจงฆ่าเพื่อเราโดยเฉพาะ
อ๋อ
ถ้าเนื้อนั้นบริสุทธิ์โดยเงื่อนไขทั้งสามประการนี้ ก็ถือว่าฉันได้ไม่ผิดพระวินัยค่ะ
มีเรื่องราวหรือตัวอย่างประกอบหลักการนี้ไหมครับ
มีค่ะ เช่น เรื่องที่พระเทวทัตเคยทูลขอให้พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติห้ามภิกษุฉันปลาและเนื้ออย่างเด็ดขาด แต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาตตามนั้น
ครับ
หรือเรื่องของท่านสีหเสนาบดี ซึ่งเคยนับถือศาสนาอื่นมาก่อน พอเปลี่ยนมานับถือพุทธศาสนา ได้กราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน ท่านก็สั่งให้คนไปซื้อเนื้อสัตว์ที่เขาฆ่าขายอยู่แล้วในตลาดมาปรุงถวาย
อือหือ
แต่ก็ถูกนักบวชนอกศาสนากล่าวหาว่า ท่านสีหเจตนาฆ่าสัตว์ใหญ่เพื่อเลี้ยงพระพุทธเจ้า พระองค์จึงได้ทรงชี้แจงหลักเกณฑ์ ติโกติปริสุทธิ์นี้ และทรงบัญญัติห้ามฉันเนื้อที่รู้อยู่แก่ใจว่าเขาเจาะจงฆ่ามาเพื่อตนค่ะ
เข้าใจครับ แล้วมีเนื้อสัตว์ประเภทไหนที่ทรงห้ามฉันโดยเด็ดขาดเลยไหมครับ
มีค่ะ ในพระวินัยระบุเนื้อที่ห้ามฉันไว้สิบชนิด ได้แก่เนื้อมนุษย์ เนื้อช้าง เนื้อม้า เนื้อสุนัข เนื้องู เนื้อราชสีห์เนื้อเสือโคร่ง เนื้อเสือเหลือง เนื้อหมี และเนื้อเสือดาว
โห สิบอย่าง
หรือเป็นสัตว์ที่คนทั่วไปนับถือในสมัยนั้น นอกจากนี้อย่างที่กล่าวไปตอนต้นเรื่องเภสัชห้านะคะว่า ภิกษุไม่ควรเอ่ยปากขอโภชนะอันประณีต ซึ่งอาจรวมถึงเนื้อสัตว์บางชนิดด้วย เว้นแต่เมื่อมีเหตุจำเป็นคืออาพาธค่ะ
ครับ ตรงนี้ต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรากำลังนำเสนอข้อมูลตามที่ปรากฏในหลักฐานและบริบททางประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ไม่ได้มีเจตนาจะตัดสินคุณค่าหรือชี้ว่าการบริโภคแบบใดถูก หรือผิด ดีกว่าหรือด้อยกว่า เพียงต้องการให้เห็นข้อกำหนดและแนวปฏิบัติในพระวินัย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตและการฝึกฝนตนเองของภิกษุในยุคนั้นครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ ในขณะที่พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานส่วนใหญ่ จะมีแนวปฏิบัติที่เคร่งครัดกว่าในเรื่องนี้ โดยส่วนมากจะปฏิเสธการฉันเนื้อสัตว์โดยสิ้นเชิง เพราะมองว่าเป็นการส่งเสริมหรือมีส่วนร่วมในการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่ชัดเจนและรอบด้านครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญสำหรับพวกเราในยุคปัจจุบันกันบ้างครับ การที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ ทั้งเรื่องการฉันมื้อเดียว ประเภทอาหารที่อนุญาต หรือแม้แต่เรื่องเนื้อสัตว์ก็ดี มีความจำเป็นหรือสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราในยุคนี้มากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย ชีวิตเราจะเป็นอะไรไหมครับ
อืม ถ้าถามว่าจำเป็นถึงขั้นที่ว่าไม่รู้แล้วชีวิตจะดำเนินต่อไปไม่ได้เลยไหม ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ชีวิตเราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปตามปกติ
ครับ
แต่การได้เรียนรู้และทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไป เหตุผลเบื้องหลัง ทั้งในเชิงสุขภาพกาย การฝึกวินัย แล้วก็การพัฒนาจิตใจ รวมทั้งประโยชน์ที่ได้รับจากแนวปฏิบัติในสมัยพุทธกาลเหล่านี้ ดิฉันคิดว่ามันให้มุมมองแล้วก็แง่คิดที่มีคุณค่ากับชีวิตในยุคปัจจุบันของเราได้มากทีเดียวค่ะ
ให้คุณค่าในแง่มุมไหนบ้างครับ
อย่างน้อยที่สุดนะคะ มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราหันกลับมามองดูพฤติกรรมการบริโภคของตัวเองมากขึ้นค่ะทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการกินอย่างมีสติ รู้จักประมาณ ไม่ตามใจปากจนเกินพอดี ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว
อืม
หรืออาจทำให้เราเห็นคุณค่าของการมีวินัยในตนเอง การรู้จักยับยั้งชั่งใจ ควบคุมความอยาก ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องกิน แต่รวมถึงเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตด้วย นอกจากนี้การเข้าใจหลักการเรื่องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งกายและใจจากภูมิปัญญาโบราณ ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เสมอค่ะ
ครับ ไม่ว่าเราจะเลือกนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้อย่างไรก็ตาม ไม่จำเป็นต้องทำตามรูปแบบเป๊ะๆ แต่การเข้าใจหลักการที่อยู่เบื้องหลัง เช่น ความพอดี ความมีสติ การไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าครับ
ฟังดูแล้วการเข้าใจหลักการเบื้องหลังเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วถ้าเราเข้าใจและอาจจะลองนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้บ้าง มันจะช่วยให้ความทุกข์ในชีวิตเราน้อยลงได้จริงไหมคะ ดิฉันเชื่อว่าการเข้าใจและนำหลักการเบื้องหลังแนวปฏิบัติเหล่านี้มาปรับใช้ สามารถช่วยลดความทุกข์ในชีวิตได้จริงค่ะ ลองคิดดูว่าความทุกข์ในชีวิตเราส่วนหนึ่งเกิดจากอะไร ก็มักจะมาจากปัญหาสุขภาพกายที่เกิดจากการกินอยู่ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือเกิดจากความทุกข์ใจที่มาจากการวิ่งตามความอยากที่ไม่เคยสิ้นสุดทำให้จิตใจวุ่นวายไม่สงบสุข
ครับผม
ดังนั้นเมื่อเรานำหลักการเรื่องความพอประมาณ การมีสติในการบริโภค การรู้เท่าทันความอยากหรือตัณหา และการเห็นคุณค่าของการมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจมาปรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน การใช้จ่าย การเสพข้อมูลข่าวสาร หรือการใช้เวลาในแต่ละวัน มันก็ย่อมช่วยบรรเทาความทุกข์ที่เกิดจากสาเหตุเหล่านั้นได้ไม่มากก็น้อยค่ะ และถ้าเรามองให้ลึกลงไปถึงเรื่องอาหารสี่ การฝึกฝนให้รู้เท่าทัน และสามารถจัดการกับอาหารทุกประเภทที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรา โดยเฉพาะอาหารทางใจคือผัสสะที่เข้ามากระทบ เวทนาที่เกิดขึ้น เจตนาที่ปรุงแต่งและตัณหาที่ผลักดันอยู่เบื้องหลังได้ ถือเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติเพื่อลดและดับทุกข์ในทางพุทธศาสนาเลยทีเดียวค่ะ
โดยสรุปแล้วการที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลทรงฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียวนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงข้อปฏิบัติลอยๆ แต่มีเหตุผลรองรับที่ลึกซึ้งหลายมิติเลยนะครับ ทั้งเพื่อประโยชน์ด้านสุขภาพพลานามัยโดยตรง ลดความเจ็บป่วย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนอบรมตนเองตามกรอบพระวินัย สร้างความมักน้อย สันโดษ และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อเกื้อกูลต่อเป้าหมายสูงสุดคือการปฏิบัติธรรม ขัดเกลากิเลสตัณหา และพัฒนาจิตใจให้ก้าวหน้า
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับประเภทอาหารและเครื่องดื่มที่ฉันได้ในเวลาต่างๆ อย่างชัดเจน เช่น กาลิกาสี่น้ำปานะ และเภสัชห้า เพื่อให้ภิกษุสามารถดำรงชีพอยู่ได้โดยไม่ลำบากเกินไป แต่ก็ไม่ผิดพระวินัย และยังคงเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมอยู่
ใช่ค่ะ และเป็นเรื่องน่าทึ่งที่หลักการบางอย่างซึ่งมีมานานกว่า สองพัน ปี เช่น การจำกัดช่วงเวลาทานอาหาร หรือการทานน้อยมื้อลง กลับได้รับการยืนยันจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ว่า มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากจริง ๆ การทำความเข้าใจหลักการที่อยู่เบื้องหลังแนวปฏิบัติเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีสติ ความพอประมาณ การรู้เท่าทันความอยาก หรือการเห็นคุณค่าของสุขภาพองค์รวม อาจเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่จะช่วยให้เรานำมาปรับใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างแท้จริงในโลกยุคปัจจุบันค่ะ
และสำหรับวันนี้ก่อนจะลากันไป มีข้อคิดสุดท้ายฝากไว้ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อครับ
นอกเหนือไปจากเพียงแค่เวลาหรือปริมาณของอาหารทางกายที่เราบริโภคเข้าไปในแต่ละวันแล้ว ลองพิจารณาให้ลึกลงไปอีกสักนิดไหมคะว่า สิ่งที่เราบริโภคเข้าไปทางใจอยู่ตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่เราเห็น เราได้ยิน เราคิด เราสัมผัส หรืออาหารในความหมายของผัสสะ มโนสัญเจตนาและวิญญาณนั้น มันกำลังหล่อเลี้ยงชีวิตและส่งผลต่อประสบการณ์ความสุข หรือความทุกข์ของเราในปัจจุบันอย่างไรบ้างคะ
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ